สวัสดีครับพอดีผม อยู่ที่ร้านเคลือบแก้วนะแล้วก็อันนี้ขออนุญาตเจ้าของแล้วนะครับคันนี้เป็นเคลือบแก้วพร้อมติดฟิล์มนะครับก็จะเงาประมาณนี้เลย นะครับเดี๋ยวไปดู ด้านข้างกันอันนี้ ตรงกระจกเนี่ยที่ให้ดูเนี่ยคือเขาติดฟิล์มกันรอยถึงขอบเลยนะครับชนขอบ แล้วก็มุมเนี่ยเขาพับเก็บดีมากเลยคือไม่เห็นขอบฟิล์มเห็นปะขอบมันจะแบบพับลงข้างในนะครับคือเก็บงานดีมากเลยนะครับแต่ราคาก็สำหรับผมก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คันของลูกค้าคนอื่นนะอันนี้ผมขอเจ้าของเขาถ่ายนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ย นะครับพวก คอนโซลที่เป็นพลาสติกเรียบๆพวกนี้เขาจะมีฟิล์มกันให้ด้วยคือเลือกได้นะว่าจะติดกับเขาหรือเปล่าหรือว่าจะไปทำเองหรืออะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีเหมือนกันนะไม่รู้มาเห็นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ติดแล้วนะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนี่ยเป็นฟิล์มแล้วนะเขาเก็บงานค่อนข้างดีเลยร้านนี้นะครับ แล้วก็เงาประมาณนี้เลยเงาประมาณนี้เลย นะครับ เดี๋ยวไว้ของผมเนี่ยเคลือบเซรามิกเฉยๆเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเป็นยังไง เนาะ อันนี้ก็เป็นรถผมนะครับน้องๆเริ่มด้วยการป้องกันล้อเนาะแล้วก็ติดเทปที่เราเห็นเนี่ยเทปสีเขียวนะครับ เพื่อกันรอยเวลาโดนขัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยน้องก็จะเริ่มขัดแล้ว นะครับ เวลาขัดเนี่ยมันเป็นการกดสีลงไปนะอันนี้เป็นขัดสีไล่ส้มนะครับ ก็ถ้าเห็นเมื่อกี้เนี่ยน้องเขาจะมีแบบเอามือทาบๆเพราะว่าผิวมันจะร้อนเนาะแล้วน้องเขาก็จะหยุดขัดนะครับคือน้องเขามีฝีมือเลยแหละนะครับก็เขาจะแตะเหมือนกับถ้าร้อนเนี่ยเขาจะหยุดสักแป๊บหนึ่งนะครับจะมีการแตะเป็นระยะระยะขัดเป็นระยะระยะเติมน้ำยาขัดแตะถ้ามันร้อนหยุด ก็ เนี่ยลองดูได้เลยแล้วก็เวลาแต้มน้ำยาเนี่ยเขาจะแต้มเป็นจุดๆไม่ได้แบบทายาวๆเยอะๆนะไม่ใช่เพราะว่าน้ำยา ขัดมันจะแห้งนะครับ ก็คือเหมือนแต้มทีละนิด ขัดทีละนิด แล้วก็จะมี ไฟสีส้มด้วยเพื่อให้เห็นว่าผิวมันเนี่ย เนียนพอหรือเปล่าก็จะดูได้เลยเนี่ยแล้วก็อันนี้ใช้ขัดตั้ง2คนเลยนะถ้ามองดีๆอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีคนหนึ่ง อันนี้เป็นเตรียมผิวนะครับ จากการเตรียมพื้นผิวนะครับเขาจะมีการขัดทั้งหมดเนี่ย2ครั้งแล้วก็ในรูปที่เห็นเนี่ยเป็นหลังเตรียมพื้นผิวแล้วเนาะก็คือทั้งขัดหยาบขัดละเอียดนะครับ ก็คือขัด เฉพาะผิวเนี่ยการเตรียมผิวเนี่ยคือเป็นอะไรที่ต้องเตรียมเป็นพิเศษนะเพราะว่าถ้ามันไม่ดีเวลาเคลือบเนี่ยมันจะเหมือนกับเคลือบมันก็จะไม่ดีไปด้วยนะครับ อันเนี้ยรถผมเนี่ยขัดผิวนะครับตั้งแต่8 โมงเช้านะ เสร็จประมาณเกือบบ่าย 3เลยนะครับแล้วก็หลังจากบ่าย 3มันก็ต้องรอแป๊บนึงนะครับ ให้เหมือนแบบให้ผิวรถมันเซ็ตตัวนิดนึงจากน้ำยาขัดนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยถึงจะลงน้ำยาตัว coating หรือตัวน้ำยาเซรามิกนะครับแล้วก็อบแสงอีกทีหนึ่ง ทั้งนี้ในเวลาตอนที่เขาลงน้ำยาตัวเซรามิกเนี่ยนะครับจะมี2แบบก็คือ บางร้านเนี่ยจะใช้เป็นแบบสเปรย์นะครับ แล้วก็บางร้านเนี่ยจะใช้เป็นแบบ ใช้ทาเอา นะครับก็แล้วแต่2อย่างคือแล้วแต่ชนิดของน้ำยานะครับแล้วก็แล้วแต่วิธีการของน้ำยานั้นๆว่าจะต้องใช้อะไรนะครับอีกการหนึ่งก็อยู่ที่ทางร้านด้วยว่าจะเลือกใช้วิธีการแบบไหนนะครับ คือถ้าเป็นสเปรย์เนี่ยมันก็จะเร็วหน่อยนะครับเห็นว่าทาด้วยผ้าเนี่ย มันจะเนียนกว่านะครับ แล้วก็ หลังจากที่เขาทาน้ำยาเสร็จเนี่ยปุ๊บจะต้องรอเซตตัวนิดนึงโดยน้ำยาเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องทาที่อุณหภูมิ 23 ถึง 26 องศานะไม่เย็นกว่านี้หรือไม่ร้อนไปกว่านี้นะถ้าร้อนจะเซตตัวเร็วนะครับ ถ้าเย็นจะเซตตัวช้าแล้วทำให้มันเหมือนแบบความหนานะบริเวณนั้นไม่ได้มันอาจจะไหลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะมีการขัดลงไปอีกทีหนึ่งนะครับจากที่เห็นเลย หลังจากเคลือบเซรามิกขัดแล้วก็ทิ้งไว้นะครับก็จะได้ความเงาอย่างที่เห็นนี่เลย